อ้าว อ่าสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาใบ้อีกรอบหนึ่งนะคะ สังหารคนรัก เดินหน้าสู่ความเป็นใหญ่ ไล่ฆ่ายอดฝีมือและแอคชั่นค่ะ หมดแล้วเนาะสี่คำใบ้เนาะ คำใบ้ที่ห้าคือกังฟูค่ะคำใบ้ที่ห้ากังฟูสี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์นะคะ ส่วนตอนนี้ถึงเวลาของ Scoop ของเราแล้วค่ะ
แค่การติดชื่อผู้กำกับอย่างเดวิดลิชลงไปหนังเรื่อง Atomic Blonde เรื่องนี้ก็กลายเป็นน่าสนใจขึ้นโขล่ะครับทำไมนะเหรอ ก็เพราะว่าเดวิดลิชคนนี้แกคือหนึ่งในสองผู้กำกับผู้ให้กำเนิดตำนานนักฆ่ายุคใหม่อย่างจอห์นวิกนั่นเองครับฉะนั้นคนดูคาดหวังแน่นอนครับว่าบทของลอเรนเบอร์ตันในหนังเรื่อง Atomic Blonde ซึ่งแสดงโดยชาริสเตรอนบทนี้เธอจะต้องเป็นจอห์นวิกฝ่ายหญิงแน่ๆครับ ซึ่ง ในฝั่งของแอคชั่นนะครับชาริสเตรอนจัดเต็มเพื่องานนี้แน่นอนครับเจ้าตัวเข้ายิมกับเทรนเนอร์ถึงแปดคนนะครับเพื่อเตรียมตัวรับบทใน Atomic Blonde และในการเข้าฉากแอคชั่นให้กับหนังเรื่องนี้มันคือการทำงานที่ดุเดือดจริงๆครับ ขณะที่ว่าชาริสเตรอนฟันหักไปถึงสองซี่ระหว่างการถ่ายทำแต่นอกจากความแอคชั่นแบบสุดขั้วแล้วเรื่องหนึ่งที่ Atomic Blonde เหนือกว่าจอห์นวิกเห็นเห็นก็คือ ลอรินเบอร์ตันเซ็กซี่กว่าจอห์นวิกแน่ๆครับ แล้วก็ไม่ได้แค่ภาพที่เราเห็นแค่นี้นะครับเลิฟซีนอันเร่าร้อน Atomic Blonde เขาว่ากันว่ามันถึงพริกถึงขิงจริงๆ <laughs> มันเป็นเรื่องที่แต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับที่ฉาก sex scene หรือว่าเลิฟซีนมักจะเป็นสิ่งที่มาควบคู่กับหนังแอคชั่นครับ ว่าแต่เรื่องอะไรบ้างที่นอกจากจะบู๊สะใจแล้วยังเอาใจหนุ่มๆกันแบบถึงพริกถึงขิงแบบว่าเล่นจริงไหมไม่รู้รู้แต่คนดูดูแล้ว <laughs> แน่นอนครับ
Obviously.
เริ่มจากหนังเพี้ยนสุดขั้วเรื่องนี้ครับ
To Arizona.
งานของโรเบิร์ต โรดริเกซ มาเชเต้หนังที่เต็มไปด้วยฉากแอคชั่นสุดโต่งสุดๆครับ หนังบ้าขนาดที่ตัวละครมาเชเต้ซึ่งแสดงนำโดยแดเนียลเทโฮแหวกท้องล้วงไส้ผู้ร้ายแล้วก็ลากมันออกมาเจ้าตัวกระโดดแล้วโหนไส้นั่นแหละครับลงไปจากหน้าต่างเพื่อโรยตัวลงไปที่ตึกอีกชั้นหนึ่งครับ นี่แหละครับระดับความดีเดือดของตัวละครมาเชเต้ แต่ผู้กำกับอย่างโรเบิร์ตโรดริเกซเองนะครับอยากจะให้ตัวละครตัวนี้มันเจ๋งกว่าไอโหดที่ทำแต่อะไรสุดโต่งฉะนั้นแล้ว ในฉากที่มาเชเต้จะต้องไปลุยกับมาเฟีย วิธีการล่อเสือออกจากถ้ำของเขาก็คือ ทั้งลูก ทั้งเมียนั่นแหละครับ ยังว่าแหละครับมาเชเต้เกิดขึ้นด้วยไอเดียของการเป็นหนังแอคชั่นล้อเลียนนะครับ ฉะนั้นขนบของมันต้องครบครับ ทั้งโหด ทั้งบู๊ แล้วก็ทั้งโป๊ จัดเต็มแหละครับว่าอย่างนั้น ซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่ใช่แค่มาเชเต้นะครับ ตำนานหนังล้อเลียนหนังตลกคลาสสิกอย่าง Hot Shots ก็ไม่แพ้ใครครับ Hot Shots เสืออากาศจิตป่วน หนังตลกล้อเลียนจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ หนังเรื่องนี้มีฐานการล้อเลียนงานแอคชั่นบนอากาศนะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Top Gun แล้วก็อย่างที่เห็นครับ มันคือหนังล้อเลียนที่เพี้ยนจริงๆนะครับสำหรับ Hot Shot ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ฉากแอคชั่นนะครับ ฉากเลิฟซีนในหนังเรื่องนี้ก็มีเช่นกันครับ Hot Shot สร้างฉากเลิฟซีนฉากนี้ขึ้นมาโดยเลียนแบบฉากคลาสสิกระหว่างมิกกี้รูคกับคิมบาซิงเจอร์จากหนังเรื่อง Nine and a Half Weeks จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ กับเลิฟซีนที่หยิบเอาอาหารมาเล่นได้อย่าง แต่สำหรับ Hot Shot แล้ว พวกเขาไปไกลกว่านั้นครับ ไอเดียฉากเลิฟซีนประหลาดประหลาดแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ Hot Shots ภาคแรกเท่านั้นนะครับ Hot Shots สอง ในอีก สอง ปีหลังจากนั้น เลิฟซีนของชาลีชีนกับแบรนดาบาร์กก็เพี้ยนตั้งแต่เริ่มเปิดเกมเลยครับ นี่แหละครับเลิฟซีนในแบบของ Hot Shots เสืออากาศจิตป่วน สุดโต่งไปยิ่งกว่า Hot Shots นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้คือ Shoot 'Em Up อย่างที่ชื่อไทยบอกนั่นแหละครับ ยิงแม่งเลย ฉะนั้นหนังเรื่องนี้พระเอกที่แสดงนำโดยคลาฟโอเว่นยิงปืนลั่นกระสุนแบบไม่มีเบื่อแน่นอนนะครับ ตามสถิติที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับ หนังเรื่อง Shoot 'Em Up มีคนตายไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ศพครับ ก็อย่างว่าล่ะครับ พี่แกยิงทุกตอนจริงๆนะครับ ยิงแม้กระทั่งตอนที่ ช่วงเลิฟซีนสำคัญระหว่างคลาฟโอเว่นกับโมนิก้าเบลูชีที่เป็นฉากเลิฟซีนซึ่งถึงใจไม่แพ้ฉากยิงปืนครับ แต่ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังปฏิบัติกิจอยู่นั้น ผู้ร้ายดันโผล่เข้ามาครับ ฉะนั้นให้สมชื่อกับยิงแม่งเลยคลาฟโอเว่นปล่อยพวกมันไว้ไม่ได้แน่นอนครับ แต่ขณะเดียวกันก็ปล่อยเธอไว้ไม่ได้เช่นเดียวกันครับ มันก็เลยทำให้ Shoot 'Em Up กลายเป็นหนึ่งในน้อยครั้งนะครับ ที่เราได้เห็นเลิฟซีนกับฉากแอคชั่นผสมผสานอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันครับ <laughs> ถ้าวัดด้วยความสุดโต่งแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นคลาฟโอเว่นทำใน Shoot 'Em Up น่าจะมีใครสู้ลำบากนะครับ เว้นแต่
My name is Chev Chelios.
ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Crank หนังที่ว่าด้วยเรื่องราวของนักฆ่ามือปืนมือฉมัง ซึ่งถูกวางยาพิษครับ แล้วยาพิษที่ว่าก็จะออกอาการและฆ่าเขาทันทีเมื่อจังหวะการเต้นของหัวใจลดต่ำลง พูดง่ายๆก็คือแกต้องตื่นเต้นตลอดเวลา แล้วก็ตื่นตัวตลอดเวลาครับ ไม่อย่างนั้นตายแน่นอน ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นตัวละครของเจสันสเตทแฮมทำตลอดทั้งเรื่องก็คือ แกต้องทำทุกอย่างทุกวิถีทางครับ เพื่อกระตุ้นให้หัวใจของตัวเองเต้นเร็วเต้นแรงตลอดเวลา และด้วยเหตุนี้นี่แหละครับ ที่นำมาซึ่งเลิฟซีนที่ป่าเถื่อนที่สุด เท่าที่เราเคยเห็นในภาพยนตร์มา ต้องบอกว่ามีข้อมูลเขาเขียนเอาไว้นะครับ ว่าเบื้องหลังในการถ่ายทำฉากเลิฟซีนกลางไชน่าทาวน์ฉากนี้ มีนักแสดงเพียงแค่เจสันสเตทแฮมกับนางเอกอย่างเอมี่สมาร์ทเท่านั้นนะครับ ที่เป็นนักแสดง จีนมุงที่เราเห็นในเรื่องกับ reaction ที่เราเห็นทั้งหมดที่เขาถ่ายทำมา มันคือของจริงล้วนๆครับ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือฉากจำอีกฉากหนึ่งของภาพยนตร์เรื่อง Crank ภาคแรกนะครับจากปี สองพันหก และเมื่อหนังทำภาคต่อภาคสอง สามปีหลังจากนั้น แครงบ้าขึ้นหลายเท่าตัวครับ ฉะนั้นแล้วในเมื่อความบ้าของตัวละครพระเอกมันเพิ่มขึ้นแบบเท่าทวีแบบนี้ sex scene หรือว่า love scene อยู่กับที่ไม่ได้ครับ มันจำเป็นจะต้องเท่าทวีคูณไปตามตัวด้วยครับ เหมือนเดิมครับ เจ้าตัวอาการกำเริบครับ หัวใจเต้นช้า พระเอกกำลังจะตาย ทางเดียวที่จะกระตุ้นหัวใจขึ้นมาได้ก็คือเซ็กส์นั่นเองครับ ผิดจากภาคที่แล้วนิดเดียวก็คือ ภาคที่แล้วเกิดขึ้นในไชน่าทาวน์แต่ภาคนี้พวกเขา ไปทำกันในสนามม้าครับ <laughs> หนักจริงๆ แต่เรื่องของหนังแอคชั่นกับความมันของเลิฟซีนยังไม่จบลงเท่านั้นนะครับ มาต่อกันที่เรื่องนี้ครับ หนังแอคชั่นหุ่นกระบอกจากปี สองพันสี่ ทีมอเมริกา World Police อย่างที่เห็นในตัวอย่างนั่นแหละครับ หนังเป็นหุ่นกระบอก แต่ความแอคชั่นมันไม่แพ้กับหนังที่คนแสดงปกติเลยนะครับ มีทั้งยิง ขับรถไล่ล่า จรวด ระเบิด น้ำท่วม โอ้โหสารพัดสารเพ หายห่วงแน่นอนครับ แต่ที่เกินไปกว่านั้นก็คือ ทีมอเมริกา World Police มีการใส่ฉากเลิฟซีนเข้าไปครับ บทรักระหว่างพระนางในเรื่อง เราก็รู้นะครับว่าพระเอกนางเอกในเรื่องนี้มันคือหุ่นกระบอก ไม่ได้มีเครื่องเคราอะไรเหมือนคนทั่วไปแต่ ที่เขาทำกันเนี่ยมันสมจริงไปไหมครับเนี่ย แล้วก็ไอเฉพาะฉากนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้หนังเรื่องนี้โดนตีตราเรท เอ็น สี่สิบเจ็ด ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีดูครับ เท่าที่เห็นมานะครับ เท่าที่เล่ากันมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นหนังแอคชั่นที่เป็นตลกล้อเลียนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ หันมาดูหนังแอคชั่นสายซีเรียสจริงจังกันบ้างครับ ถ้าอยู่ในยุค แปดสิบ จนถึง เก้าสิบ นะครับ บางเรื่องก็ไม่พ้นใส่ฉากเลิฟซีนที่มีพลังเชิญชวนให้คนดูซื้อตั๋วเข้าไปเสพมันในโรงครับ แล้วก็เป็นพลังเชิญชวนที่ไม่แพ้ฉากแอคชั่นมันๆของเรื่องเลยครับ เริ่มจาก The Specialist หนังเรื่องนี้มาจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ หนังขายดาราระดับซูเปอร์สตาร์ของยุคเลยครับ ซิลเวสเตอร์ สตาโลน และแชรอน สโตน ส่วนของสตาโลนนั้นหายห่วงครับ ตอนนั้นแกเป็นดาราแอคชั่นไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองละครับ ส่วนแชรอน สโตนเพิ่งจะมาจาก Basic Instinct หมาดๆเลยครับ และนอกจากแอคชั่นที่ทุกคนคาดหวังไว้เลิฟซีนระหว่างสองซูเปอร์สตาร์ก็คือแม่เหล็กความแรงสูงที่ดูดคนเข้าไปในโรงให้ซื้อตั๋วเข้าไปชมกันครับ ซิลเวสเตอร์ สตาโลนเล่าให้ฟังถึงเบื้องหลังของฉากที่เราเห็นอยู่นี้ว่า ก่อนที่จะถ่ายทำฉากนี้นะครับ แชรอน สโตนบอกกับทีมงานว่าเธอจะไม่ถอดเสื้อคลุมอาบน้ำระหว่างการถ่ายทำครับ ผู้กำกับพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วก็จัดการกองถ่ายโดยการลดจำนวนทีมงาน ซึ่งจะทำงานในฉากนี้ให้น้อยลงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ แต่นางเอกสาวก็ยังไม่ค่อยอยากจะให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะครับ เธอบอกกับซิลเวสเตอร์ สตาโลนว่าเธอเบื่อเหลือเกินครับกับฉากเปลื้องผ้า พระเอกนักบู๊คนดังนะครับจัดการกับปัญหาดังกล่าวด้วยการ แกลงไปหยิบ Black Death Vodka ที่รถขึ้นมาครับ แล้วก็หยุดถ่ายทำ ซิลเวสเตอร์ สตาโลนนั่งดื่มกับแชรอน สโตนกันแบบช็อตต่อช็อตครับ หมดไปประมาณครึ่งโหลเห็นจะได้ครับ นั่นแหละครับ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เร่าร้อนอย่างที่มันควรจะเป็นครับ ไม่ใช่เฉพาะหนังของซิลเวสเตอร์ สตาโลนเท่านั้นนะครับ ที่มีฉากเลิฟซีนร้อนๆแบบนี้
This weapon will be powerful
เช่นเดียวกันครับ
and indestructible.
Terminator คนเหล็กสองศูนย์สองเก้า
Can't be reasoned. No pity, no remorse.
หนังแจ้งเกิดของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ หนังเรื่องสำคัญของเจมส์ คาเมรอน หรือพูดง่ายๆ เป็นหนังแอคชั่น เรื่องที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์วงการภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยครับ แล้วก็เช่นเดียวกับหนังในทำนองเดียวกันครับ เรื่องราวของหุ่นนักล่าสังหารในเรื่องนี้ มันเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นที่แสนจะตื่นตาตื่นใจสำหรับยุคนั้น แต่ในทางกลับกันนะครับ ฉากเลิฟซีนก็เร่าร้อนไม่แพ้เรื่องไหนๆครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าไม่ใช่คนเหล็กอาโนนะครับ แต่เป็นฉากของลินดาแฮมิลตันและไมเคิลบีนในบทของซาร่าคอนเนอร์และคาร์ลรีส และฉากที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือฉากนี้ครับ มันคือช่วงตอนท้ายๆของหนัง Terminator ก่อนที่ซาร่าคอนเนอร์และคาร์ลรีสจะไปลุยกับ Terminator เป็นครั้งสุดท้ายครับ ตามเนื้อเรื่องคาร์ลรีสถูกส่งมาเพื่อปกป้องซาร่าคอนเนอร์ผู้เป็นแม่ของผู้นำอย่างจอห์นคอนเนอร์ครับ แต่ความเป็นจริงแล้วคาร์ลรีสสำคัญกว่านั้นครับ แกไม่ได้แค่ปกป้องซาร่าคอนเนอร์แม่ของจอห์นคอนเนอร์เท่านั้นครับ แต่แกมาช่วยซาร่าคอนเนอร์ผลิตจอห์นคอนเนอร์ครับ และนี่ก็คือเลิฟซีนเซ็กซีนครั้งแรก ครั้งเดียวของหนังชุดคนเหล็กครับ ฉากที่ผมเรียกมันว่ากำเนิดจอห์นคอนเนอร์ นี่แหละครับ สีสันของหนังแอคชั่นครับ นอกจากความมันแล้ว มันต้องมีสีสัน มันต้องมีความสวยงามอยู่บ้างครับ กับฉากที่ต้องบอกว่าความจริงแล้วก็พูดได้นะครับ ว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบ เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มของหนังบู๊มันๆเหล่านี้เท่านั้นครับ เพราะจานหลักของหนังแอคชั่นยังไงซะ มันก็คือฉากแอคชั่น แบบนี้ต่างหากล่ะครับ ที่เป็นสาระสำคัญ แต่เอาเข้าจริงๆ หลายครั้งการรับประทานแต่อาหารจานหลัก ปราศจากน้ำจิ้ม มันช่างฝืดคอฝืดใจซะเหลือเกิน มีน้ำจิ้มเข้ามาหน่อย คล่องคอกว่าเยอะครับ <laughs>
ผมแนะนำนะครับทีวีอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
World Police ไม่ได้คอมเมนต์
ครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ กับ Box Office ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ อันดับ ห้า นะคะ War for the Planet of the Apes ค่ะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ สี่จุดหกแปด ล้าน รายได้รวม ห้าสิบห้าจุดสี่ห้า ล้านค่ะ หงอคงเลยเหรอ หงอคงนะคะ อันดับ สี่ ค่ะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ สี่จุดแปดสอง ล้าน รายได้รวม สี่จุดแปดสอง ล้านค่ะ อันดับ สาม กับสลัมบอยซอยตืดนะคะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ สิบสองจุดแปดแปด ล้าน รายได้รวม สิบสองจุดแปดแปด ล้านค่ะ ดันเคิร์กกับอันดับ สอง นะคะ รายได้สุดสัปดาห์นี้ สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ล้าน รายได้รวม สี่สิบสองจุดสี่หนึ่ง ล้านค่ะ อันดับหนึ่งตกเป็นของ Valerian and the City of a Thousand Planets นะคะรายได้สุดสัปดาห์นี้ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ล้าน รายได้รวม ห้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง ล้านค่ะ
ดันเคิร์กเยอะ
คุณเบียร์ คุณเบียร์อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยคุณเบียร์เต็ม
คุณเบียร์ไทยปริศนาในสองเราถูก
หูเลยฟังชื่อก็เมาแล้ววะ
ครับผม
เรื่อง เรื่อง
เรื่อง ไทยว่า
กังฟูจังเกิลครับ
โอ้
ว้าว ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกของรางวัลกันเริ่มจากเสื้อยืดนะคะ
สุดยอดว่ะ
จากภาพยนตร์เรื่อง Slum Boy ซอยตืด
ใช่
ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ เอ็ม สามสิบเก้าค่ะ
ตามมาด้วยเสื้อยืดจาก สิบห้า บวก ไอ คิว กระคิว ไอ คิว กระฉูด
อืม
ไอคิว กระฉูดครับจากสามมงคลฟิล์มครับ และตามมาด้วยพัดและอันนี้คืออะไรอะสมุดเหรอ Batman Homecoming นะครับนี่มาจากเออสไปเดอร์แมนเอ้ยผมมาจาก
สไปเดอร์แมน
Sony Pictures Thailand ค่ะ
ไหนวะ
เดี๋ยว
Spider-Man ส่งมาเหรอพี่
เจอ
แบทแมนเดี๋ยวแบ ทแมนมานะเว้ย
Sony Pictures นะคะ
เออมาจากไหนวะชีวิต
ค่ะ
Sony Picture ครับ
ครับ
คุณเบียร์เลือกเลย
อ่าเสื้อสิบห้าบวกครับ
สิบห้าบวกนะค
เย้
เฮ้ยทำไมวะไอ้ไอ้ไอ้นี่มันเป็นสลัมบอยมันอะไรนักหนาทำไมไม่เอาสลัมบอยล่ะ
ะ เพราะผมสิบห้าบวกค่ะพี่ <laughs> ล้อเล่นนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ คุณเบียร์ยินดีด้วยค่ะ เดี๋ยววันจันทร์ทีมงานติดต่อกลับไปค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ไม่หรอกคือ
ะ
ครับ
เขาฟังรีวิวแล้วเขาอยากได้เสื้อเลย
นั่นไงยินดีกับผู้โชคดีอีกสองท่านด้วยนะคะ
แค่นี้ก็เอานะพี่นันแต้มเนี่ย
สามารถร่วมสนุกกันได้ตลอดนะคะ ทางรายการรวมถึงทางแฟนเพจด้วยนะคะ
ฉากที่เฉลยว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดแล้วเดินทะลุห้องขังใน No
No
อ่า no อ๋อ
เรื่องอะไรวะ No
เรื่องอะไรวะพี่นัน
ไม่รู้
No อะไรวะ
พี่พี่อ๋ออยู่คนเดียวนะ Now you see me
อ๋อ Now You See Me
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมันตัดมันตัดมันตัด
no
อ๋อ Now อ๋อนี่ไง Now ผมก็ไอ้ข้างแล้วข้างบนหนังเรื่องอะไรวะ W See Me New
อ๋อ
Now you see
now now
ต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะ
new
พอแล้วล่ะเวลามันเกิน
ได้ค่ะ
หมดละไปไป
จนทุ
ก็ขอบคุณ
ไปไปไป
ไปไป
ทุกความคิดเห็นเลยนะ
เกินจนทุเรศแล้ว
เดี๋ยวโดนพี่ปริเยศด่า
คะ <laughs> ขอบคุณทุกความคิดเห็นนะคะ
เออผมชอบอันนี้
ขอบคุณทุกช่องทางการติดต่อได้ติดตามที่ติดตามพวกเราด้วยนะคะยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Ever since I was a young boy, I played the silver ball. From Soho down to Brighton, I must have played them all. But I ain't seen nothing like him in any amusement hall. That deaf, dumb, and blind kid sure plays a mean pinball. He stands like a statue, becomes part of the machine. Feeling all the bumpers, always playing clean. He plays by intuition, the digit counters fall. That deaf, dumb, and blind kid sure plays a mean pinball.
He's a pinball wizard, there has to be a twist. A pinball wizard got such a supple wrist.